ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามให้กับช่อง bboy70th นะครับผมถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอฝากทุกคนมากดติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับตอนนี้คนติดตามเขาก็มี88คนนะครับคลิปวิดีโอของเขาก็จะมีเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ Free Fire ไลฟ์สด live stream นะครับแล้วก็โปรโมทช่องอื่นๆทำ intro เอาชีวิตรอดไหมครับ GTA ออนไลน์นะครับผมก็มี หลายแบบนะครับผมสำหรับ ช่อง bboy70th นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็มากดติดตามให้ถึง100 sub ไวๆนะครับผมตอนนี้ก็คนติดตาม88แล้วเนาะ ก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง Ggk Gamer นะครับตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า RPR of LITE นะครับก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมพอดีไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับ แล้วก็มีชื่อว่า Ggk Gamer นะครับก็จะมีบอกชื่อด้วย สคริปต์แบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับก็เป็นสคริปต์แปลกใหม่ดีนะสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟไม่เหมือนใครก็เข้ามาลองดูนะครับสำหรับเซิร์ฟ RPR of LITE นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับเมื่อกี้ ก็เข้ามาตอนนี้คนในเซิร์ฟก็จะมีอยู่แค่ผมกับใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นแอดมิน แหละถ้าผมเดาไม่ผิด ตรงนี้ก็จะมี รถสำหรับเด็กใหม่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหโคตรสวยเลย mod นี้ ตรงนี้ก็จะมีเช็ครายได้นะครับผมก็ได้มาเกิดที่เมือง SF นะครับเมืองที่2ตรงนี้ก็จะมีเช็ครายได้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็กดตัว N ดูอ้าวกดไม่ได้ สงสัยคงจะบั๊กมั้งครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่จำเป็นหรอกเราก็คงจะรู้กันอยู่แหละ ว่างานมัน อะไรได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีรถบัสนะครับให้เราขึ้นรถบัสนะครับไปที่เมืองรับของนะถ้าใครมาเกิดที่ SF นะครับ แต่ถ้าใครเกิดที่ LS ก็ ไม่ต้องมาขึ้นให้เสียเวลานะครับผมเอาอะไรเนี่ยเอาใหม่ครับเอาใหม่ก็ไม่ต้องมาขึ้นรถบัสให้เสียเวลานะครับแต่ผมมาเกิดที่นี่ไงก็ต้อง ขี่รถบัสกลับไปเมืองนู้นนะครับนี่นะครับเมืองกลางเลย SF นะครับกดเข้าไป มันก็จะวาร์ปเรามาอีกเมืองเลยนะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ เราก็เดินมาตรงนี้นะครับวิ่งมาตามผม แล้วก็จะเจอ ที่จุดเกิดนะครับก็จะมีรถจุดเกิดเด็กใหม่นะสำหรับเด็กใหม่ที่มันเข้าเซิร์ฟมา ตรงนี้ก็จะมีพนักงานแจกของขวัญนะครับให้เรากดกระโดดนะเหมือนเดิม มันก็จะขึ้นคุณได้รับเวล2 coin 2,000อ้าวอะไรอ่านไม่ทันนะครับพอดี ที่ประกาศเซิร์ฟเวอร์มันขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีกด N เหมือนเดิมในลองดูดิดูไหม ดูไม่ได้นะครับผมก็คงจะบั๊กเหมือนกันแต่ก็ช่างมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นแอดมินนะครับแอดมินก็จะบอกให้ผมไปลองเล่นงานขุดเหมืองดูนะครับ เขาก็บอกแนะนำงานขุดเหมืองนะ ไปเล่นดู ได้เงินดีเขาบอกนะครับไหนลองดูนี้ทับ GPS นะครับผม มันก็จะขึ้นในแผนที่นะครับเราก็เรียกที่งานถูกกฎหมาย อาชีพนะครับ ก็หาก่อนนะครับขุดเหมืองนะ นี่นะครับอ้าวทำไมครับ นี่เลยนะครับนี่ขุดเหมืองข้อที่7นะครับให้เรากดไป ก็จะขึ้นในแผนที่นะครับก็จะอยู่ประมาณ ตรงไหนเอ่ย แผนที่นี้ดูยากมากเลยนะครับผม หาไม่เจอเลย นี่ไงครับตรงนี้เลย นี่นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอ ตัดคลิปไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับตอนนี้แอดมินเขาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จะให้แอดมินพาไปเลยแล้วกัน ไปเลยแอดมิน ไปกัน ไปกันแอดมินไปกัน โอ้โหเวลา เราพูดกันก็จะขึ้นประชาชน อะไรสักอย่างนะครับ VIP 0แล้วก็ เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนถึงเลยแล้วกัน ก็แอดมินก็พาเรามาตรงนี้นะครับเพื่อ แอดมินจะพาเราไปขุดสมบัติก่อนนะ ก็งานขุดเหมืองก็ พักไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าเพิ่งไปทำนะแอดมินเขา เปลี่ยนใจนะครับเขาอยากให้ผมมาทำงานขุดสมบัตินะครับ เราก็ทำงานขุดสมบัติก็แล้วกันแอดมินเราพาเรามาทำงานขุดสมบัติ เราก็จะมาตรงนี้นะครับนี่ทุกคนก็ทับ GPS นะครับมันอาจจะอยู่ใน GPS นะ นี่นะครับค้นหาอาชีพผิดกฎหมายอาชีพนะครับ แล้วก็ขุดสมบัตินะ ตรงไหนเอ่ยขุดสมบัติ ขุดสมบัตินะครับ ขุดสมบัติ มันหายากจังเลย ขุด น้ำมันดับเพลิง งานส่งพิซซ่า อาชีพขุดเหมืองค้าไก่ส่วน ไม่มีนะครับ ก็ในแผนที่ GPS อาจจะไม่มีนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับขุดสมบัติแอดมินจะพาผมมาทำงานขุดสมบัตินะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้พาไปทำขุดเหมืองแอดมินเขาเปลี่ยนใจนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับใกล้กับจุดปล้นธนาคาร SF เลยนะครับอยู่ตรงสะพานตรงนี้ทุกคนก็จำเอาไว้นะครับแล้วเราก็จะเจอจอบตรงนี้นะครับให้เราไม่ใช่จอบสิเสียมนะครับแล้วก็เจอเสียมแล้วให้เรากดเอ็นซื้อนะครับนี่นะครับมันก็จะบอกคุณได้ซื้อ ที่ขุดหอย200นะครับอ้าวสรุปจะขุดล่าสมบัติหรือว่าขุดหอยกันแน่ผมก็งง อะไรของแอดมินวะ เขาโดดลงไปในน้ำแล้วครับโดดลงไปตามเลย เดี๋ยวลองตามแอดมินไปนะครับแอดมินจะพาผมไปทำอะไร แอดมินก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับ สรุปเขาจะให้ผมทำอะไรเนี่ย ก็ต้องขออภัยสำหรับการที่คลิปมันยาวนะครับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้อยากให้มันยาวหรอกนะแต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงทำ ไปเถอะนี่นะครับมันก็จะเจอเกาะแบบนี้นะครับให้เราว่ายน้ำมาเราก็จะเจอเกาะตรงนี้นะ นี่เลยใกล้ๆกันเราก็มาเอาเรามาซื้อที่ขุดตรงนี้เราก็มาเจอจอบตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สิ เราก็มาขุดตรงนี้ไง พูดผิดอยู่เรื่อยเลยผม ก็จะเจอต้นไม้นะครับนี่แอดมินเราขุดอยู่ นี่นะครับนี่ตรงนี้ก็ให้เรากด N นะครับเพื่อขุดนี่นะครับก็จะทำการขุด มันขุดหรือมันตัดวะ โอ้โหผมนี่ก็เซ็งเลย สรุปมันขุดหรือตัดกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอแคปรูปหน้าจอดีกว่า แคปเป็นหลักฐานนะครับว่าอยู่กับแอดมิน นี่ แอดมินมาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูปแอดมิน แอดมินมาถ่ายรูปอะไรเนี่ยมีที่เปิดเพลงปิดเพลงด้วยโอ้โหสุดยอด ไหนๆลองถ่ายรูปกับแอดมินก่อน แชะนี่นะครับถ่ายรูปเป็นหน้าปกเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ขุดต่อไปนะครับผม อะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นคุณได้ทำการขุดสมบัติโปรดรอ20วินะครับเราก็รอไปนะอันแรกที่เราคุณได้รับ แร่จากการขุดสมบัติ อ๋อแอดมินคงจะ ให้หมายถึงว่าให้เรามาทำสมบัติแล้วมันจะได้แร่นะครับไม่ใช่ให้เราไปทำแร่ตรงนี้นะ ผมก็เข้าใจผิดนะนึกว่าเขาให้เรามาทำแร่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะงงผมก็งงเหมือนกัน ขุดได้เรื่อยๆแอดมินบอกขุดได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เชื่อแอดมินไปนะเราก็ขุดไปเลย โอ้โห20วิก็นานอยู่นะ มันก็จะขึ้นคุณได้รับแร่จากการขุดสมบัติจำนวน10บวกนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ ขุดได้เรื่อยๆนะครับแอดมินเขาบอก เดี๋ยวผมขอขุดจนกว่าผมจะพอใจแล้วกันนะครับ ขอตัดชีวิตตอนขุดจนจะพอใจเลย อ้าว อยู่ดีๆแอดมินก็พาเรามาที่ขุดเหมืองตรงนี้นะครับ สรุปมันยังไงกันแน่ครับผมนี่ วินไปหมดแล้วนะครับ อ๋อสงสัยแอดมินอยากจะให้เราทำทั้งสองงานเลยละมั้ง ขุดสมบัติแล้วก็ ตรงนี้ด้วยหรือว่าขุดสมบัติมันไม่ใช่งานวะ เฮ้ยนั่นไงดิ ขุดสมบัติน่าจะไม่ใช่งานนะครับ คิดว่าอาจจะไม่ใช่งานนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นระบบเฉยๆนะ แต่ไม่ใช่งาน ไว้ขุดเล่นๆเฉยๆนะมั้ง แต่ว่าแอดมินก็ให้เรามาขุดเหมืองเหมือนเดิมอ่ะ ไม่รู้อะไรของเขา เดี๋ยวก็มาทำตามที่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับ อ้าว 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 อะไรของแอดมินวะ อ้าว อ้าว บั๊กหรือเปล่านั่นนะ ช่างเขาเถอะ แล้วก็มาสมัครงานตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทับ TAKEJOB นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปนี่นะครับ มันก็จะขึ้นเราได้สมัครงานแล้วนะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นคุณได้สมัครงานขุดเหมืองแล้ว ผู้เล่นทับ MEMBERS กดไป มันคืออะไรเหรอ เช็คผู้เล่น อ๋อ มันคือเช็คผู้เล่นมั้งครับ คุณได้สมัครงานอาชีพขุดเหมือง กรุณาไป ที่ทอง ที่เหลืองๆ เหมือน ขี่คุณ เหมือนขี้คุณ เขี้ยอะไรวะ กูนี่งงเลย แอดมึงจะเล่นอะไรวะ กูนี่งงเลยนะแอด อ๋อ ให้เรามาตรงนี้นะครับ เพื่อขุดแร่นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็มาขุดแร่ตรงนี้นะครับผม มันขุดแร่ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะ เซิร์ฟอื่นนี่ถ้าจำไม่ผิด ก็จะให้เรา ทับอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งไปตามจุดแดงๆในแผนที่นะ แต่ตรงนี้มันก็ จะมาให้เราขุดตรงนี้เลยนะครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรเงี้ย ก็จะได้ คุณได้แร่ทองคำบวก1อ๋อจะเป็นแร่ทองคำเหรอ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปตอนทำจนเสร็จเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดแร่ที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้แอดมินก็จะพาเรามาที่ เราวาร์ปมาที่ตรงสวดมนต์นะครับ แอดมินบอกว่าตรงนี้เป็นที่สวดมนต์นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ สวดมนต์ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ก็ประมาณเมืองตรงนี้ขี่รถมาแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในป่าเขานะครับ ผมก็โดดขึ้นไปเลย สามารถขึ้นไปสวดมนต์ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็จะมีที่สวดมนต์ตรงนี้ให้เราเดินเข้าไปสวดมนต์ เพื่อไล่จุดๆๆนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ สวดมนต์นะครับ ทับสวดมนต์ ก็จะขึ้นเสียใจด้วยกรุณาสวดมนต์ ของคุณไม่ได้อะไรเลย <laughs> จบเลย ไปอีกงานไหมงานใหม่เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า ผมว่าพอดีกว่านะ คลิปมันยาวเกินไปละ พอละครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ RPR OF LIFE นะครับ ก็แค่มารีวิวเซิร์ฟเฉยๆ แค่พามารีวิวเซิร์ฟเฉยๆนะครับ เซิร์ฟเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาอะไรมากมาย ก็สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้ครับสำหรับเซิร์ฟ RPR OF LIFE ใครอยากจะมาเล่นก็ รีวิวนะครับ เอ้ยไม่ใช่รีวิว ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับผมสำหรับงานในเซิร์ฟนี้ก็มีเยอะเลยนะครับนี่งานถูกกฎหมายก็จะมี นี่เลยนะครับ มี 39 บวกเลยนะครับผมสำหรับงานถูกกฎหมายนะ 40 บวกเลยนะงานถูกกฎหมายไหนลองไปดูงานผิดกฎหมายบ้างนะครับงานผิดกฎหมายก็จะมีประมาณ 12 งานนะครับก็เหมือน ทุกเซิร์ฟนะครับทั่วๆไป ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่งงๆนะครับไม่เข้าใจสำหรับกับคลิปนี้นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ทุกคนอาจจะงงไม่เข้าใจหรืออะไร สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไม่ไหวละคลิปยาวเกินตัดไม่ไหวบ๊ายบาย